SanMinifarm สวัสดีครับ มาพบปะกันนาปังครับช่วงนี้ครับเนาะ สะพานแหน่นาปังแหน่ คือประมาณค่ำๆ กะจักบ่ายโมงบ่าย 2 ก็จะแวะมานี่ครับ ไกลๆ นู่นพากันกินฟางนะครับ SanMinifarm กองไว้ครับ ถ้าย่างไปก็ย้านเพิ่นตื่น <laughs> เอาบรรยากาศจั่งซี้ละกัน เพราะว่าอยู่นี่ไล่เพิ่นดุครับ จาดเพิ่นดุ เพราะว่าเพิ่นจะออกไปด้านนอกครับ นี่ เอาไปมาครับ ไปชนกันอีกคือเก่าครับ แม่แดงกำลังกินดีๆ เดี๋ยวนะ เคลียร์มากองไว้แล้วครับ น่าจะมาขน เอางัวเข้าคอกแล้วก็จะมาขนเอาครับเนาะ เดี๋ยวนะ ก็จะมาขนไป เขาด้านนี้ก็เริ่มจะเขียวแล้วครับนะ เริ่มจะเป็นหน่อสูงแล้วครับนะ เริ่มจะยากครับ แฮ่งเขียวแฮ่งยากครับเนาะ เถียงนาน้อยเฮาก็คือเก่า แฮ่งเขียวแฮ่งยากครับ เพราะว่างัวอาจจะมองเห็นเขานะครับนะ แล้วเฮ็ดให้เฮาต้องมาคอยลัดครับ ลวดหนามเส้นเดียวบ่อยู่นะครับนะ ต้องอยู่ฝั่งนี้นำ งามแค่ขวางกั้นนิดๆ หน่อยๆ ครับเนาะ บ่ได้เอาเพิ่นอยู่ครับ เพิ่นสิไปเพิ่นขามเลย เอ้า แม่แดงเฮาคือมาแล้ว แม่แดงเฮาได้ฤกษ์แล้ว ดิ่งเลย สิไปไส แต่กลับบ่ อยู่ เอ้ย เอ้ย มาเร็ว มาเร็ว เฮ้ย เฮ้ย หาหมู่ก่อน เอาดิ่งมาเลยเด้ หมู่ทันมาอยู่ หาหมู่ก่อน มาเร็ว มาเร็ว กินฟางเสยอยู่พุ่น โอ้ ว่าล่ะครับ เผลอบ่ได้ครับ เผาเอ้ย เผา มาดิ กำลังกินอยู่ครับ ทางนี้จะเมือแล้วครับ เมือแล้วสิออกไปด้านนอกครับ เพื่อนๆ อยู่บุนี่ เพื่อนๆ มันไปแล้วบ่ อบเอาครับนะ มาหว่างบ่าย 2 เนี่ย บ่ายโมงกว่าๆ บ่าย 2 เนี่ย ก็ประมาณ 4 โมงแล้วครับนะ 2 ชั่วโมงครับ อยู่บ่โดน ทำฟางมาเกลี่ยฟางกองไว้จักหน่อย มื้อแลงสิได้มาขนอีก เฮ้ย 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 ไปเถิด ยังเฝ้ากินเสยครับ ทางนี้ก็ตั้งท่าแล้วครับนี่ เดี๋ยวเขาตั้งท่าแล้วนี่ เฮ้ย บ่ติงครับ มาเร็ว กาวบ่นั่น มาเร็ว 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 ตอนนี้ออกมากำลังกิน มาเร็ว มาทำไม แนมเห็นแล้ว เร็ว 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 ออกมา กำลังได้ที่แล้วครับนะ โอ้ย ตาย ง่วงกินอยู่ครับนะ อยากให้กินแหละครับ แต่ว่านี่ บ่อยากกินนี่ อยากออกแล้วนี่ จ่าฝูงเฮานี่ จ้อย มิดซีรี มาเร็ว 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 มาแล้วแม่ มิดซีรีอยู่ กำลังเมามันกับฟางอยู่ จ่อยเลยอึ่งเผานี่ อันนี้กินนี่แล้ว มิด กับลูกเพิ่นอีกสองนี่ กินพอๆ กันครับเนาะ เลี้ยงง่ายอยู่ครับเนาะ คันเพิ่นกินมันก็อยู่ มีหญ้ามีฟางเพิ่นกินอยู่ดี แต่ว่าปัญหาคือนี่ ว่าเลี้ยงง่ายก็ง่าย เลี้ยงยากก็ยากนี่ อิ่มแล้วมีแต่สิกลับ หาหมู่ก่อน อิ่มแล้วนี่ดิ่งเลย เอ้ย ลงไปพุ้น ลงไปพุ้น รอเผาก่อนเลย เอ้ย มาทำไมเว้ย มาเร็ว มาเร็ว มา เขาสิกลับแล้วนะ เอาเร็ว บ่อยากมาเลยครับเนาะ ฟางกำลังหอมๆ ครับ ตรงนั้นเป็นฟางหมักไว้ครับเนาะ กินกำลังดี กินหอมห่วยๆ มันบ่อยากมาซะแล้วครับ จุ้ยเสืออยู่พุ้น มาเถิด เร็ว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  เอ้ย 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 ถอย ถอย เอ้ย มันก็มึน พวกแม่แดงนี่ เอ้ย มันโชว์ มาเร็ว มาเร็ว เอ้ย อัน อัน ถอย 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 บ่ถอยจังซี่ครับ สั่นหัวใส่คือแม่นี่ครับ เอ้ย ถอยไป เอ้ย ถอยมันซิดใส่เลย มึน เอ้ย มาเร็ว กูเสืออยู่พุ้น ไว้เถิด มาเถิด มาแล้วแม่ บ่อยากมาครับ ง่วงกินครับ อึ่งเภาเฮา มาเร็ว มาเร็ว ไปคนเดียวมันไล่บ่ได้นี่ครับ ต้องพร้อมกันดีๆ ครับ ไป เอ้ย ยัง ต้องมาไล่ครับ มันบ่ได้ไปครับ เอ้ย มาเร็ว ไป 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 ง่วงกินอยู่ ไป ไป ออกไป เฮ้ย ยัง ไป ไป เขาจะออก ไปเร็ว ทางเลย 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 ทาง ทางเลย ทางมาเลย อี ทาง ทาง นี่ครับ คอครับ เอ้ย ข้างแม่นครับ ข้างนั้นก็เขาครับ เอ้ย ห่วย เอ้ย เอาดิ เอา เอา เอาดิ เฮ้ย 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 โอ้ ผู้อยากออก ผู้บ่อยากออกครับ เออ นี่ก็บักถั่วครับ เอากับเขา นั่น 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 เผลอบ่ได้ครับ มันสิเล่นแล้วครับ แต่ว่าโตใหญ่แล้วครับ โตใหญ่แล้วอันตรายครับ ลงเลย ลงเลย ลง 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 เฮ้ย เฮ้ย ไป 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 เฮ้ย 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 ไปพุ้น ไปพุ้น เฮ้ย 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 หมู่บ่อยู่แล้ว หมู่กลับแล้ว เฮ้ย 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 ไป ไป เฮ้ย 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 ไป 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 ไปพุ้น พุ้นเลย เฮ้ย นี่ ไป ไป ให้เขาพุ้น เฮ้ย กินนี่แล้วก็จะกลับครับ ไป ออกไป เฮ้ย มันจะออกมาได้ครับ ว่าจะมาเก็บภาพหมู่นำ คือบ่ทันล่ะครับ หมู่ไปโดนแล้ว ให้มันกินอยู่นี่สักพักนะครับเนาะ นี่ก็หางกุตากาครับเนาะ นี่เอิ้นกุตากา นี่ตรงบริเวณนี้ครับ กลางๆ นะครับ เป็นอ่างน้ำเก่าครับ เป็นหนอง เป็นแอ่งครับเนาะ แต่ก่อนก็บ่ได้กว้างขนาดนี้ครับนะ ก่อนก็เป็นหนอง เป็นหนองนี่ก็ไม่มีการลอกการหยังแหน่เกิดขึ้น ก็เฮ็ดให้อ่าวลึกกว้างขึ้น แล้วก็มีการกั้นน้ำ ทำเป็นเขื่อน เฮ็ดให้มีน้ำนะครับ ยาวลึกมาถึงนี่ เทิงมีท่าทรายครับ ปล่อยน้ำลงมาด้านนี้ครับเนาะ เป็นคลองข้างๆ ครับ ก็เฮ็ดให้น้ำ มีน้ำ มีนี่ครับ อุดมสมบูรณ์ครับนะ ให้ได้เฮ็ดนาปังนาหยังไป แต่ว่าก็เฮ็ด คันเฮ็ดเร็วก็ได้ปีละสองรอบอยู่ครับเนาะ ถ้าเฮ็ดช้าก็ได้รอบเดียว เพราะว่าหน้าน้ำหลากก็จะท่วมหมดครับ บริเวณนี้ท่วมหายมิดแล้วครับนะ ท่วมไปขึ้น ฝั่งจะอยู่ด้านบนครับเนาะ ตรงอยู่ข้างสูงครับนะ ฝั่งอยู่ด้านพุ้น โอ้ หมู่บ่อยู่ครับ มื้อนี้คือสิบ่ได้เก็บภาพหมู่ เก็บภาพไล่งัวออกมาละกัน <laughs> ตื่นเต้นอยู่จักหน่อย มื้อนี้พบกันส่ำนี้แหละครับเนาะ อากาศก็ฮ้อนครับนะ ขนาด 4 โมงกว่าแล้ว จะฮ้อนตอนเย็นนะครับ 4 โมงแลงถึง 5 โมงนี่ อากาศจะอบอ้าวอย่างแฮงครับเนาะ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ